你好，สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起来学习中文。วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะ วันนี้เราต้องทบทวนบทที่ห้าถึงบทที่หกก่อนนะคะ อาทิตย์ที่แล้วพวกเราเรียนบทที่ห้ากับบทที่หกค่ะ วันนี้เรามาทบทวนนะคะ บทที่ห้ากับบทที่หกคือเลข งั้นตอนนี้มานับเลขอ่านพร้อมๆเหล่าชื่อนะคะ一一一二二二三三三四四四五五五六六六七七七八八八九九九十十十โอเคหนึ่งถึงสิบนะคะ ทบทวนเลขแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้อ่านตามเราชื่ออีกรอบนึงค่ะ เด็กๆยี่二三四五六七八九十เก่งมากเลย โอเค งั้นตอนนี้เรามาเรียนบทที่เจ็ดเลยนะคะ บทที่เจ็ด บทที่เจ็ดคือร้องเพลง อืม ร้องเพลง เพลงเสือสองตัว เมื่อกี้เรียนเลขหนึ่งถึงสิบแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามาเรียนเพลงเสือสองตัว สองนะคะ สองตัว โอเค อ่ะ ร้องเพลงพร้อมๆเหล่าชื่อนะคะ 两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。เพลงเสือสองตัว แปลว่า เสือสองตัว เสือสองตัว วิ่งไวมาก วิ่งไวมาก หนึ่งตัวไม่มีหู หนึ่งตัวไม่มีหาง แปลกใจจริงๆเลย อืม นี่คือความหมายของเสือสองตัวนะคะ โอเค ตอนนี้老师สอนอีกรอบนึงนะคะ อืม โอเค นักเรียนเด็กๆ มาร้องพร้อมๆ老师ค่ะ两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快，一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。ยากไหมคะ เพลงยากไหมคะนักเรียน ไม่ยากใช่ไหมคะ โอเค งั้น老师ตอนนี้สอนเอ่อคำต่อคำเลยนะคะ นักเรียนมา อืมร้องพร้อมๆ老师ค่ะ两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快，一只没有耳朵，一只没有耳朵，一只没有尾巴，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪，เก่งมากเลย เรามาอีกรอบนึงนะคะ两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快，一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪เก่งมาก งั้นเรามารวมพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快，一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪เก่งมาก เดี๋ยว老师ส่งเพลงวิดีโอให้ทุกคนนะคะ ให้เด็กๆนะคะ แล้วก็เด็กๆดูวิดีโอแล้วก็ซ้อมอีกรอบหนึ่งนะคะ เจินตั้งเก่งมาก โอเค งั้นเราไปบทที่แปดเลยนะคะ บทที่แปด你几岁บทที่แปดคือคุณอายุเท่าไหร่ คุณอายุเท่าไหร่ใช่ไหม เราเรียนเลขหนึ่งถึงสิบแล้วใช่ไหมคะหนึ่งถึงสิบแล้วเดี๋ยวเราจะบอกว่าฉันอายุสี่ขวบ ฉันอายุห้าขวบ ฉันอายุสามขวบ ใช่ไหมคะ เราจะรู้ตัวเลขเลย เก่งมาก โอเค เด็กๆ งั้นเรามาดูคำศัพท์นะคะ生词เด็กๆ มาอ่านพร้อมๆเหล่าชื่อนะคะ คำนี้อ่านว่า岁岁岁岁岁คือขวบหรือว่าปี岁岁งั้นถ้าบอกว่าที่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าขวบ ถ้าพูดว่าห้าขวบก็ต้องเป็นห้าตัวเลขห้าคืออูอูอู岁五岁อืมคำนี้ขวบก็อ่านว่า岁岁เก่งมาก โอเค นักเรียนมาอ่านตาม老师นะ เด็กๆอ่านตาม老师几几几几คือกี่ใช่ไหมคะ几几งั้นถ้าบอกว่ากี่ขวบก็คือ几几岁岁คือขวบใช่ไหมคะนักเรียน岁คือขวบ岁งั้นจีคือกี่ใช่ไหมงั้นกี่ขวบเด็กๆพูดยังไงนะกี่ขวบก็คือ几岁几岁เก่งมาก โอเคงั้นเรามาฝึกพูดกันนะคะ说一说นักเรียนดูนะคะ ถามว่าคุณอายุเท่าไหร่ ถามว่ายังไงนะคะ เด็กๆอ่านพร้อมๆ老师นะ你几岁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 คุณอายุเท่าไหร่你几岁你几岁อืมงั้นถ้าตอบว่าฉันอายุหกขวบงั้นก็ต้องเป็น我六岁我六岁我六岁อ่า老师สอนอีกรอบนึงนะ เด็กๆอ่านพร้อมๆ老师你几岁我六岁เก่งมาก โอเค ตอนนี้老师ถาม แล้วก็เด็กๆตอบ老师นะคะ老师ที่นี่ให้เด็กๆตอบนะคะ你几岁ถ้าเด็กๆตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ เด็กๆอายุประมาณสี่ใช่ไหมคะสี่ขวบสี่งั้นก็ต้องตอบว่า我四岁我四岁我四岁อาจจะบางเด็กๆห้าขวบใช่ไหมห้าห้าคือเท่าไหร่คะห้าภาษาจีนคืออูใช่ไหมงั้นก็ตอบว่า我五岁我五岁我五岁โอเค ตอบถูกแล้วใช่ไหมคะ งั้นตอนนี้老师ถามเลยนะคะ老师ถามเด็กๆตอบนะคะอืม你几岁อ่าเก่งมากเลยงั้นเราจะถามอีกทีนะ你几岁เก่งจ้า เก่งมากค่ะ โอเค อันนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ下课วันนี้เราเรียนถึงนี้นะคะ เด็กๆ เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ อย่าลืมเปิดวิดีโอทบทวนนะคะ 再见。